อ๋อพระอาทิตย์กับพระจันทร์
ใช่เจ้าค่ะ
อ๋อ
จะทุกคนจะมองเข้าใจว่าเป็น ศาสนาหนึ่งหรือเปล่า
<laughs>
แต่จริงๆคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไปอยู่คนละนอกเลยนะเจ้าค่ะ อาวายุพระอาจารย์มา ไปรอบๆเลยนะ บอกบอกบอกลมเจ้าค่ะ ที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จอะค่ะชาวสองพี่น้องอะค่ะก็มาจากมองโกเลียเป็นกะเหรี่ยงโปเจ้าค่ะ ที่นี่จะมีนักเรียนทุนจากปาปากยอโป่งลึกบางกลอยแล้วก็มีชาวสองพี่น้องจากกะเหรี่ยงโปอย่างเงี้ยค่ะมามาร่วมด้วยช่วยกันเจ้าค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เป็นที่คุณแม่สร้างไว้ให้ด้วยเจ้าค่ะเรียกว่าตาลากลับบ้านเท่ากับว่าท่านได้กลับบ้านที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยเปรียบเสมือน
อืม ค่ะ
ชนเผ่ามองโกเลียได้ได้มาเคยได้เคยมาอยู่ที่นี่ได้มาต่อสู้ร่วมกันที่แบบว่าเป็นชาวสองพี่น้องที่ช่วยเราต่อสู้จนสำเร็จ
อ๋อค่ะ
ชนะอะค่ะ
อืมค่ะ
ก็ก็เนี่ยหมู่บ้านสองพี่น้องที่ห่างจากที่นี่หกกิโลเจ้าค่ะ
อืม อ๋อหุบเขาโพธิสัตว์อ๋อถนนตัด ทางนี้ไปไหนโยมตรงนี้
ทางนี้ไปหมู่บ้านสองพี่น้องเจ้าค่ะ
แล้วถ้าไปแก่งกระจานที่อุทยาน
เอ่อเอ่อ
ตรงไปอีกใช่ไหม
ค่ะออกจากนี้เลี้ยวเลี้ยวขวาไปแล้วก็ตรงไปอีกประมาณสิบกิโลเองเจ้าค่ะ ห่างไปนิดเดียวเอง
อันนี้ห่างชายแดนไหมโยมตรงนี้ห่างชายแดนไทยพม่าไหม
ห่างห่างเจ้าค่ะห่างเจ้าค่ะ ถ้า
เจดีย์ผ้า
เอ่อเกิดจากอะไรคะเอ่อหนึ่งไม่ทำลายธรรมชาติสองอยู่กับธรรมชาติได้ลงตัว
ค่ะ
สามนะคะบ่งบอกถึงความเป็นอนิจจังเจ้าค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดานะคะผ้าทั้งหมดเนี่ยสกรีนด้วยองค์พระอริยตารามหาโพธิสัตว์ ห้าพัน องค์ มนตราของท่าน ห้าพัน คำเจ้าค่ะเวลาลมพัดกระจายก็กระจายไปทั่วจักรวาลจักรวาลก็ส่งพลังงานมาให้เราที่นี่นะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ส่งความสุขส่งบุญมาให้เราที่นี่เย็นแล้วก็สงบนะคะตรงนี้
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่งบอกถึงความไม่เที่ยงเจ้าค่ะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดานะคะความเป็นนิจจา
ค่ะ
อนิจจังของเรานี่แหละค่ะ
ผมขอเปลี่ยนใจวันนั้นอาตมาจะให้ลูกศิษย์อุ้มต้นพระป่ามาถวายตรงนี้นะ
อ๋อ
ได้เจ้าค่ะ
ถวายพระพุทธอุ้มพระป่า
ได้ได้เจ้าค่ะ
ตรงนู้นที่นี่ก็ต้องมาถึงตรงนี้ก็ถวายพระพุทธตรงนี้
ได้เจ้าค่ะก็ พระพุทธรูปนี่จากวัดสองพี่น้องที่ห่างจากตรงนี้ไปหกกิโลเจ้าค่ะ
ได้มายังไง
อืม
เอ่อท่านท่านเอ่อหลวงพ่อหามาถวายตอนที่ท่านเจ้าแม่มาที่นี่ใหม่ๆเจ้าค่ะ
แล้วที่ประดับให้ทีหลังใช่ไหม
เอ่อประดับเอ่อที่ที่ล้อมรอบแล้วก็บางส่วนค่ะที่ที่มาทีหลังนอกนั้นก็มาแบบนั้นเลยเจ้าค่ะ
ขอกราบท่านก่อนนะแล้วค่อยฟังโยมต่อ
เจ้าค่ะสาธุ เจ้าค่ะ
เรียนตามหลักสูตรของคณะสงฆ์ก็จะคิดแบบเดียวกันอยู่
เจ้าค่ะ
คิดแบบมหาอยู่
เจ้าค่ะ
เพราะว่าสงฆ์ถูกสอนมาอย่างนี้ก็จะคิดแบบเนี้ย จะคิดแบบเดิมๆเนี่ยเหมือนไปเมืองนอกเลยโยมมันเป็นอีกแบบหนึ่งคือหลุดอีกแบบหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ความคิดของหนูนะคะแม่ชีคือคุณแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงความละเมียดละไมความอ่อนโยนความอะไรของคุณแม่เนี่ย
ใช่เจ้าค่ะ ใช่
ก็เลยมาแทรกในธรรมะได้ทำให้
ใช่ค่ะ
นิ่มนวลขึ้นน่ะ
คือธรรมะท่านอาจารย์คุณแม่ค่ะก็คือช่วยใช้ในวิถีชีวิตได้เจ้าค่ะเอากลับไปใช้ในวิถีชีวิตได้จริงๆโดยเฉพาะผู้หญิงจะช่วยให้ได้เข้มแข็งมากขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะที่นี่เป็นที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงเจ้าค่ะคุณแม่
เออ
ค่ะ
สร้างสำหรับ
โอ้
ใช่
ผู้หญิงด้วย
นี่คำนี้สำคัญ
ค่ะใช่ค่ะ
โยมจำไว้ไหมเป็นที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิง
ที่ปลอดภัยค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
พระอาจารย์พูดตอนนี้ลืมเร็วมาก อะไรนะตรงนี้คืออะไรนะ
เอ่อ
อ่าฮะ
สถูปมนต์เจ้าค่ะเออ
ไม่ที่อะไร
หุบเขาโพธิสัตว์เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่โยมพูดเมื่อกี้อะไรนะ
เอ่อ
อะไร
พลังงานจักรวาล
พลัง
ไม่ใช่เจดีย์ผ้าอะไร
เจดีย์
เจดีย์ผ้าสถูปมนตราเจดีย์ผ้าเจ้าค่ะ
อาจจำไว้
สถูปสถูปมนตรา
เจดีย์ผ้า
เจดีย์ผ้าเจ้าค่ะ
ตอนที่อาจารย์นาฏเจดีย์ผ้า
ส สถูปมนตรา
ค่ะก็เป็นเจดีย์ผ้าที่หนึ่งเลยไม่ทำลายธรรมชาติสองก็คืออยู่กับธรรมชาติได้ลงตัว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สามบ่งบอกถึงความเป็นอนิจจังเจ้าค่ะ
ค่ะ
ผ้าเนี่ยก็คือโดนฝนก็เปียก
ค่ะ
นะคะเจอลมก็ขาดเจอแดดก็ซีดได้หมายความว่ามันก็เปื่อยได้เป็นธรรมดาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วประกอบด้วยมน
มนตราของท่านเนี่ยทั้งหมดสกรีนทั้งหมด
มนตรา
ห้าพันองค์เจ้าค่ะแล้วก็มนตราหรือว่าพระนามของท่านเนี่ยโอมเตเลตูเตเลตูเลโซฮาเนี่ย
ค่ะห้าพันองค์
ห้าพัน คำเวลาลมพัดกระจายเนี่ยค่ะก็จะกระจายไปทั่วจักรวาลหมายความว่าข้างบนมีทั้งพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์ก็พระอาจารย์ก็รับรู้พระอาทิตย์ก็รับรู้จะจะสะบัดในช่วงกลางคืนพระอาจารย์ก็รับรู้
อ๋อ ค่ะ รับรู้ค่ะ จะมาค่ะ ค่ะ
สะบัดในช่วงกลางวันพระอาทิตย์ก็รับรู้นั่นหมายความว่าคุณจะได้บุญทั้งวันกลางคืนเจ้าค่ะ
ค่ะ กลางคืนค่ะ เนี่ย ละลึกซึ้งมาก
ลึกซึ้ง
<laughs> คือแนวความคิดคุณแม่เนี่ยจะแบบจะจะลึกซึ้งแบบเนี้ย
เจ้าค่ะ
ใกล้
เจ้าค่ะ
ค่ะจะเวลาฟังทำ
ใกล้ใกล้จะบรรลุ
ค่ะ
เป็นพระโพธิสัตว์
<laughs>
เพราะฉะนั้นไม่แปลกชื่อว่าหุบเขาโพธิสัตว์
เจ้าค่ะ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วที่นี่เป็นหุบเขาโพธิสัตว์เพราะอะไรเพราะว่าที่นี่เป็นที่บริจาคเจ้าค่ะลูกศิษย์
ค่ะ
อ๋อ
ท่านอาจารย์แม่บริจาคที่ให้นั่นหัวใจโพธิสัตว์มากเลยนะกล้าบริจาคที่ให้ที่เป็นที่ที่งดงามและสวยงามมากๆที่นี่ให้
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็เอ่อให้คุณแม่ก็ให้ไม่ผิดคนเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย
ค่ะ ค่ะ
ทำเพื่อชาวโลกนี้ทั้งหมดเลยที่เข้ามาที่นี่เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบทอดเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อสิ่งสิ่งที่ดีนะคะเพื่อเป็นมรดกกรรมที่ดีมรดกธรรมแล้วก็เป็นมรดกโลกด้วยเจ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้งั้นขอสอนนิดหนึ่งที่อาตมาศึกษาและเรียนรู้คือเพชรบุรีเนี่ย เพชรบุรีเนี่ยแปลว่าเมืองพระ ชื่อเดิมเพชรบุรีคือสัพพัญญูปุระ
เจ้าค่ะ
เมืองพระพุทธเจ้าอยู่ แล้ว
เจ้าค่ะ
จากตั้งแต่พระสงฆ์เริ่มเผยแพร่ศาสนาใหม่ๆตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ปีตั้งแต่ยุคหลังพุทธเจ้ามาแล้วก็เป็นสัมเพชร สัมเพชรปุระ แล้วต่อมาเขมรครองเนี่ยเขมรครองก็กร่อนสามคำให้เหลือหนึ่งเป็นเปรียปุระ ที่ที่ที่เพชรมีชื่อเดิมคือปริปรีเนี่ยคือคำภาษาเขมรอยู่
อ๋อเจ้าค่ะ
คนไทยออกเสียงไม่ได้ ก็เลย คนไทยออกเสียงไม่ได้ก็เลยเรียกปริปรีพริปรี ตอนนั้นเป็นคำเขมร
อืม
อาตมาคนบุรีรัมย์เขมรโยม เปรียบปุรีออกยาก
อืมเจ้าค่ะ
ปุรีคือปุระ
เจ้าค่ะ
แล้ว แม้กระทั่งรอสีท่านบวชมานานเดี๋ยวท่านเป็นไทยท่านก็ไม่เข้าใจเปรียบปุรีปรีปรีคืออะไร เปรียบปุรีทีนี้พอมาเป็นไทย ออกเขมรไอ้คนไทยออกเสียงเปรียไม่ได้ก็เอาเป็นเพชรบุรีแต่การเขียนจริงๆต้องเขียนมีไม้เตะคู่ด้วยโยม
อืมเจ้าค่ะ
แต่ยุคหลังด้วยเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ตัดไอ้คำว่าไม้เตะคู่ออกหมด
เจ้าค่ะเป็นเพชรบุรีไปเลย
เพราะคำว่าเพชรจริงๆมาจากสัพพัญญุไม่ใช่เพชรไดมอนด์
อ๋อเจ้าค่ะอืม
เพชรไดมอนด์มาทีหลังแต่คนรุ่นใหม่ถ้าพูดเพชรก็คือ คิดถึงเพชรไดมอนด์จริงไม่ใช่อีกเมืองหนึ่งที่คล้ายกันตั้งนั่นเหมือนกันคือเพชรบูรณ์ แปลว่าเมืองพระด้วยกัน ลักษณะคล้ายกับ หลวงพระบาง
อืม
หลวงพระบางชื่อเชียงทองเมื่อมีการอัญเชิญพระหลวงพระบางจาก จากเขมรไปปุ๊บด้วยความเคารพศรัทธาของชาวเมืองเปลี่ยนชื่อเมืองเชียงทองเป็น หลวงพระบาง เมืองไหนที่เป็นพวก ทางลาวทางสายล้านนาจะมีเชียงนำหน้าอย่างเชียงใหม่เชียงรายเชียงตุงเชียงรุ้งพวกนี้ตระกูลเขาเลยพวกเมืองเชียงทั้งหลายยกเว้น หลวงพระบาง แล้วว่าเมืองของพระบางอยู่ เพชรบุรีนี่เพราะฉะนั้นจำว่าชื่อเรื่องทราบว่าเมืองพระแต่จริงคือเมืองของพระสัพพัญญูก็คือเมืองพระพุทธเจ้านั่นแหละแต่คนรุ่นหลังบางคนไม่เข้าใจรุ่นหลังมันขาดศูนย์
<laughs>
แล้วเพชรบุรีสมัยก่อน ยุคจอมพลปจะเขียนเป็นไม้แต่คูและรอเรือกรันนะ
เจ้าค่ะ
เป็นความรู้ไว้ว่าถ้าเราไม่สืบทอดต่อไปคนจะไม่รู้ แม้กระทั่งนักวิชาการของเพชรบุรีคนที่อยู่ในเพชรบุรีเขาเรียกร้องให้เปลี่ยนเป็นสระเอพอพานเด็ก
อืม
เพชรเขาใช้คำนี้